สวัสดีครับกับโบนี่ทีวี สวัสดีครับกับโบนี่ทีวีครับวันนี้ผมจะมา ฟังเพลง Five Nights Freddy หนึ่งกันนะก็อยู่ในของเวอร์ชัน Minecraft นะฮะก็เริ่มกันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยกดผิด ผมใช้ Minecraft Master Master นะฮะก็ จะแบบ อีเล็ก หรูหรานิดนึงนะ ให้หรูหราอะไรมากหรอฮะ ก็แฮกได้นะ อืม มีให้โหลดตาม Play Store นะ แล้วเดี๋ยว ผมจะค่อยบินไปขอสคริปต์ไปเลยนะฮะ โอเคมาแล้วนะฮะก็ไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวมันจะมีแกะกับซอมบี้อยู่นะหรือแกะเนี่ยแหละ สี่สิบหกตัวนะ ผมเป็นคน Got for ways to decay. Let's go there. No, You want control and I'm being a so and I really come. It's not. It's what the อะไรครับ มัน เนี่ยแกะที่บอก เดี๋ยวจบก่อน
กลางหรือเปล่ากลางอ่ะ มันสูงไปอ่ะ
ตัวอะไรข้างหน้า แก เร่งไปดูหน่อย จะถึงห้องสองแล้ว จบนะ ก็ถ้าไม่มีอะไร มากได้ที่แมคคาบัสเตอร์นะ ไปหาคำว่าแมปแล้วก็ เรื่อยๆนะถ้าจำไม่ผิดนะก็ไม่มีอะไรมากขอลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ